แต่นี่แน่หน้องมาจะได้กับมาตวเขา <c oughs> เด๋ยวไป, <c oughs> ป้นเอแล้วมาเคยล้มขลงางลองหน่เ้นเเย <c oughs> อย่างนี้ไง,งต้องไง, <c oughs> งต้องขึ้นา

ตัวนี้มันขึ้นไสแข็ขึ้นนะคือก่อนที่การขานาขานเดี๋ยวถ่ายบินเดี๋ยวตัวจอก็ได้ตันนี้เนสวน่่รตัวยวที่ม่่ขออกมาเล็กเลยนะ เจตันมเี้ยอูได้ดเจาวะก็ขมันกมก็ล้ก็กอีกนี่่คีทันี่ตัวหนนอ๋อเมียใหญ่ตัวผู้จากทางเขียวถ้าตัวเมียจากทางบดเขียว อ่ะกบ็นะบ,บนบีก็เขาปกนาผสมออกมาอีสีขาดนออกมาอีแปเป็นพวกขาะโด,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 ดกอดอีกอนะลง โอ้ต้องเห็นสิบกว่าปีเพิ่งมาเห็นตัวนี้แหละแต่ก่อนกระเป๋สังเกตเรากระเปแทนในที่ใ้ร้านมานะกระโดดตัวนี้ละตัวเดียวกระโดดขึ้นมาแล้วก็นึกว่าเปีนก็ปัดออกปัดออกเอ้ามั้กระโดดขึ้นมาอีกในแขนนี่แหละใค้ว่าเออมาสังเกตดูเอ้ามันก็มีขาขึ้นมางอกขึ้นมานี่ เป็นสี่อยู่ใน,ในี่ใต้ฟองม,มีสองนี่เห็นไหมหนึ่งสองนี่เนื้ขามันนี่ก,ก็แปลก็นึกว่ามันกินกันปะแต่ไม่ใช่มันหพอแท้ๆแบบขางอกออกมาอีกสองขาเนี่ยข้างๆนี่อกระแปกดีนั่นเพิ่งเคยเห็นนี่นะคือบงป,ปะเนี่คือพ่อปูดขายขูดมานะยังมีชีวิตนิ่นอยู่นี่แล้วกะจะจะเลี้ยงไว้ หรือจะไปให้ทางบัดบาอะไรก็ได้เนู่ไปก็ได้ไป่เห็นเราเลยบอกขายเก็บไ้ตะขอการเห็นอยู่เห็นมันกัดกันทุกทีกัดกันกรบขาเดียวนะพิการกันมีมีสามขาพิการนะแต่ตัวนี้หละเห็นออกมาเหนืองอกออกมาเป็นสีใต้ท้องออกมาเล็กเกเออต้นเล็กเป็นสีขา